แต่เราไม่ได้ทำ
ก็มีดมันอยู่ในมือคุณอ่ะ
เราไม่ได้ทำจริงๆนะหมอเจ้าหญิงมินพยูเป็นคนทำอะเราไม่ได้ทำจริงๆ
ผมเกลียดที่สุดก็คือการโกหก
เราบอกแล้วไงว่าเราไม่ได้เป็นคนทำแล้วเราจะโกหกทำไมเราจะทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรอะหมอ
คนที่รู้อยู่แก่ใจก็คือตัวคุณนี่แหละ
และเจ้าจะได้รู้ ว่าผลของการทำร้ายข้า มันเป็นเช่นไร
ทำอะไรเอล่ะ
แต่เราไม่ได้ทำ
ก็มีดมันอยู่ในมือคุณอ่ะ
เราไม่ได้ทำจริงๆนะหมอเจ้าหญิงมินพยูเป็นคนทำอะเราไม่ได้ทำจริงๆ
ผมเกลียดที่สุดก็คือการโกหก
เราบอกแล้วไงว่าเราไม่ได้เป็นคนทำแล้วเราจะโกหกทำไมเราจะทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรอะหมอ
คนที่รู้อยู่แก่ใจก็คือตัวคุณนี่แหละ
หมอ ใจเย็นๆสิ
ได้ ถ้าหมอเชื่อผีมากกว่าคนน่ะเราก็จบกันแค่นี้เถอะ
เอล่ะ
เทพ เพราะว่า ลูกใจเย็นก่อนดีกว่านะ อาจจะเป็นอย่างที่เอละว่าก็ได้นะ
ผมเชื่อในสิ่งที่ผมเห็นครับพ่อ ผมขอโทษ ที่ผมปกป้องเจ้าหญิงไม่ได้
มันสายเกินไปแล้ว สำหรับคนที่มีจิตใจโลเลอย่างท่าน วันใดที่ข้ามีกายหยาบ วันนั้น ท่านจะเป็นคนแรกที่ต้องเจ็บปวดเพราะข้า
ผิดตรงไหน ที่ฉันได้ทำเลวหรือยำชั่วช้าเพียงใด ทำไมต้องถูกลงโทษทัน เหยียบซัก